สวัสดีครับพาดหัวข่าววันนี้เตรียมกดเงินวันที่ 10 กรกฎาคมนี้เงินเข้า 3 กลุ่มเงินอุดหนุนเด็กและเบี้ยยังชีพประจำเดือน วันนี้ 7 กรกฎาคม 63 ก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับเงินที่จะโอนเข้าบัญชีสำหรับท่านที่ได้รับเงินอุดหนุนเด็กและเบี้ยยังชีพประจำเดือนกรกฎาคมนี้ ซึ่งเงินทั้ง 3 กลุ่มนี้จะโอนเข้าบัญชีของท่าน ในวันศุกร์ที่ 10 กรกฎาคมนี้ ทั้ง 3 กลุ่มก็ประกอบด้วยเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดถึงอายุ 6 ขวบ ได้รับคนละ 600 บาท เบี้ยผู้สูงอายุ ได้รับ 600 ถึง 1,000 บาทตามเกณฑ์อายุซึ่งเรียกว่าแบบอัตราขั้นบันได อายุ 60 ถึง 69 ปีได้ 600 บาท อายุ 70 ถึง 79 ปีได้ 700 บาท อายุ 80 ถึง 89 ปีได้ 800 บาท อายุ 90 ปีขึ้นไปได้ 1,000 บาท และในส่วนของเบี้ยยังชีพผู้พิการได้คนละ 800 บาท นะครับเงินเข้าบัญชีเดิมส่วนท่านที่รับเงินสดจากผู้นำท้องถิ่นก็รับเงินสดจากผู้นำท้องถิ่นเหมือนเดิม ทีนี้ในส่วนของเงินเยียวยา 3,000 บาทสำหรับกลุ่มเปราะบางที่ตกหล่น ยังไม่ได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ 5,000 บาทเราไม่ทิ้งกัน หรือว่าเงินเยียวยาเกษตรกรเดือนละ 5,000 บาท รวมถึงยังไม่ได้รับเงินช่วยเหลือจากประกันสังคมตามมาตรา 33 ซึ่งท่านจะได้รับเงินเยียวยาคนละ 3,000 บาท โดยเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางก็คือผู้ที่อยู่ใน 3 กลุ่มนี้แหละ เงินจะโอนเข้าบัญชีของท่านในช่วงประมาณวันที่ 20 กรกฎาคมนี้ เป็นคนละส่วนกับเงินอุดหนุนเด็กหรือว่าเบี้ยยังชีพที่ท่านได้รับประจำเดือนนะครับก็คือได้เงินเพิ่มเติมขึ้นมา โดยหลักเกณฑ์สำคัญก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับก็คือท่านไม่ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทหรือว่าไม่ได้รับเงินช่วยเหลือจากประกันสังคมมาตรา 63 ทีนี้ถ้าจะไปดูจำนวนของผู้ที่จะได้รับเงินเยียวยา 3,000 บาทในช่วงวันที่ 20 กรกฎาคมนี้ มีทั้งหมดประมาณ 6,700,000 คน ซึ่งถ้าจะไปแยกดูในแต่ละกลุ่มนะครับก็จะพบว่าในส่วนของกลุ่มเด็กแรกเกิดถึงอายุ 6 ขวบ นะครับกลุ่มนี้ก็จะได้รับเงินเยียวยา 3,000 บาทเรียกว่าทุกคนเลย นะครับถ้าหากพ่อแม่ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทไปแล้วลูกก็ยังคงได้เงินเยียวยา 3,000 บาทนี้ นะครับเพราะถือว่าเป็นคนละชื่อเป็นคนละส่วนกัน เงิน 5,000 บาทนั้นเป็นชื่อของพ่อแม่ ส่วนเงิน 3,000 บาทนี้เป็นชื่อของลูกเพราะฉะนั้นนะครับก็เรียกว่าเด็กที่ได้รับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด600 บาททุกคนก็จะได้รับเงินเยียวยา 3,000 บาท สำหรับผู้สูงอายุนะครับตามฐานข้อมูลผู้ที่ได้รับเบี้ยยังชีพประจำเดือนณเดือนพฤษภาคม 63 ซึ่งเขาใช้เป็นเกณฑ์หลักนะครับมีประมาณ 9,600,000 คนอันนี้เป็นจำนวนเต็มๆแต่เมื่อมีการคัดกรองรายชื่อท่านผู้สูงอายุที่ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทในส่วนอื่นไปแล้ว ก็จะทำให้เหลือผู้ที่ยังตกหล่นอยู่ประมาณ 4 ล้านคน 4 ล้านคนนี่แหละครับที่จะได้รับเงินเยียวยา 3,000 บาทในช่วงวันที่ 20 กรกฎาคมนี้ เช่นเดียวกันกับผู้พิการ ซึ่งตามฐานข้อมูลเดิมนะครับผู้พิการที่ได้รับเบี้ยผู้พิการณเดือนพฤษภาคม 63 มีจำนวนประมาณ 2 ล้านคน แต่เมื่อคัดกรองผู้ที่ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทไปแล้วก็จะยังคงเหลือผู้พิการที่ยังตกหล่น อีกประมาณ 1,300,000 คน ซึ่งจำนวน 1,300,000 คนสำหรับผู้พิการนี่แหละที่จะได้รับเงินเยียวยา 3,000 บาท ทั้งนี้เงินเยียวยา 3,000 บาทจะโอนเข้าบัญชีเดียวกับที่ท่านได้รับเบี้ยผู้สูงอายุ ได้รับเบี้ยผู้พิการหรือว่าได้รับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดประจำเดือนอยู่แล้วนะครับส่วนท่านที่ปกติรับเงินสดจากผู้นำท้องถิ่นท่านก็รับเงินสดจากผู้นำท้องถิ่นเหมือนเดิมครับ ทั้งนี้ทุกท่านไม่ต้องไปลงทะเบียนใหม่ไม่ต้องไปดำเนินการอะไรเลยรอการคัดกรองรายชื่อและโอนเงินเข้าบัญชีในช่วงวันที่ 20 กรกฎาคมนี้เพียงอย่างเดียวครับ วันนี้จบข่าวแล้วครับ สวัสดีครับ